สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็มาเกี่ยวข้าวซอยลุงเพิ่นได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไร่พี่น้อง เกี่ยวข้าวสี่คนถืกคนละไร่ ตอนนี้ก็สิพากันขนข้าว บ่าวดาวเป็นคนขับ ขนข้าวก่อนพี่น้องเนาะ ฝนก็
อาจารย์ก็จะเกี่ยวสองคนยังบ่ได้ไปมาได้หน้าบ้านบ่ธรรมดานี่ยังว่าน่ะที่
มืดฟ้ามืดฝน นา นา
หน้าดำไม่หน้าดำยังไป
นาก็นาดำอีก พรข้าวเต็มอยู่
เจอหน้าเจอหน้านั่นบ้านละห้อยก็พรนะเฮาได้
อือฮึ
ติดกัน ซ้อมพร้อมเลยเฮาได้ ธรรมดา
ซ่อมอีกได้เขาเจ้าน่ะ คันซ่อมนี่แสดงว่าสิฟาดเอา
ฟาดเอาบ่
โดยซ่อมคักแน่เฮ้ย
อยู่สามสิบห้าคน เว้ยจะเรียนสองล็อกน้อย สองล็อกน้อย ไปถ่ายคนกลาง
อันนี้ก็แม่นนี่ของเขาลุงมันยังบ่สุก
มันยาวน้ำโค้งยาวเนาะ โอ้ยเดี๋ยวอัดเกี่ยวว่ะ
ช่วงนี้ก็เฮ็ดก็พอเฮ็ดพี่น้องมัน บ่แดด ลมมันเย็นเนาะเฮ็ดเวียกก็ไคแหน่
โอ้บ้าแล้วครับเหยียบแล้ว
โอ้ อันนี้
มีมีตมนะ
ลัดเลยอันนี้ ลัดซื่อเลย ต้องใส่ตีนเหล็กพี่น้อง
พัดพัดพัดห้องพัดโลกป่าบุพัด
ใส่ตีนเหล็ก ใส่ตีนยางบ่ได้
อะไรเรียกง่ายๆก็ว่าตก
ย้านมันคา ได้อยู่ดอกสามสี่คนห้าคนเลย ขนแป๊บเดียว
อ๋อแต่ผมมีบังคับเลย เรียกได้เรียก อ๋อ
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ง่ายเลยดำเลยอ่ะ
แม่นหมดนี่ ข้าวลุงเพิ่น ยังหลายโตบ่ทันได้มัดก็ได้ เต็มอยู่ รถที่สองเลยพี่น้องขึ้นไปเลยรถหนึ่ง ว้าว จัดเต็มขนาดเลย
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ขนาดนะลุงเนาะ
จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็มผู้โปรเลยว่าซั่น
รอบ ได้รถของแท้ รอบที่สองรถที่สองพี่น้อง
ขนาดเลย
โดย สุดๆเลยบ่าวลาวเป็น มือขับอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงพี่น้องลุงเป็นลุงเทียนเป็นมือเลี้ยงก็บ่ต้องห่วงคือกัน บ่มีเต็มเลี้ยงลงไป โอ้ย บ่ได้เอาหน่อยจากดิพี่น้องเอ้ย สองรถอัดอัด เต็มที่ขนาดเลย โอ้สุดยอดพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เด้อพี่น้องเนาะ กับเขยหล่าสุดยอดอะไร คนไปเลย สองรถ คนกะสิย่อยๆมา ปอกแป๊กปอกแป๊ก ลุยลุยลุยมื้อนี้มา ซอยขนเขาอยู่กับหน้าพ่อน้องเยี่ยมน้องมอด ยังลง เออผู้ผู้เลี้ยงก็แน่นอนผู้ขับก็แน่นอนเนาะ
แน่นอนนักแต่สมือเลย
ยังเหลือจังให้ลุงนี่
ท่านนี้ยังเหลือให้ให้หนึ่ง
นะบ่
โดย
กลับอยู่พุ่นบ่
แม่นตอนนั้นมันแบบว่ามันนั่นมันมันเป็นล็อก
เออเป็น
โดยเป็นล็อก
สามรถกับใหญ่รถหนึ่งน่าสิหมดเนาะ
โอ้ยเบิดเบิด
เออคิดว่า เท่านี้ก็ยังน้อยเดียว
กินเบิดเอาน้ำนั่นนี่
กินกินลุงกิน กินกินกิน พี่น้องคนเขาคนเขา เขาคน เอาขึ้นเทิงยังว่าเอาผ้าตั้งปกเนาะลุงเนาะ มืดกับต่ำอยู่กับโอ้ยไม่มีแต่มืดนั่นแหละ บ่ตกบ่ตกมันลม ลมลมบ่ตก ตัวนี้ยังมัดพอแล้วพี่น้อง ให้หนึ่งเต็มเต็มตัวนี้ แต่ว่าให้กับบ่ใหญ่ดอก ธรรมดา ไปมัดเข่าก่อนพี่น้องคนสิมา ลุงไปบอกทางให้โชเฟอร์ ว่าไปทางใดทางใดเนาะ เที่ยวที่สามบาท สู้ๆคักทีมงานเฮา โอ้บ่ต้องห่วงโถ โอ้ ขนาดมีข่าวร้ายยังไปเฉยบ่มีข่าวนี่แฮงเขา ตึงพี่น้องเอ้ย จดจวดจดจวด
ขนข่าวเด้อพี่น้องสบายดี
อ่า
ขนข่าวซอยพอน้องมอส
โดย พากันมาคนเขาซอยลุงพี่น้องเอ้ย
เขาเขาสิเรียกกันเพิ่นแหละ แม่นั่นเขาสิหนีป้าพอน้องมอสเพิ่นละได้
สิแล้วหมดเลยบ่ลุง
สิหนีป้าแหละ
ใครอยู่ดอกเฮาเลยอยู่นี่อยู่กับหม่อง
ก็บอดเนาะ
โดย
ด้วยเดี๋ยวเขาให้เขาทาง เดี๋ยวเช้านี่เอาหาตัวจะแม่มันบอก
โอ้เก็บข้าวบ่หมดเฮานี่ โอ้ น้ำลุงอะนะ หลายคนแหละมันอยากเชียร์เราได้
ไวเกินวะ
ไวเกิน
มีทุก ทุกนานะทุกลานนะ
เออทุกหน้าหน้าไผก็คือกัน
ต้องมีลงเรือมั้ง
เออแม่น
เข่าร้าย
ธรรมเนียมมัน
แล้วเข้าแล้ว
เจอจ้างหน้าจ้างหน้า
เออถ้าเข่าร้ายเนี่ยเป็นอะไร
เออธรรมเนียม
เนี่ย
จ้างหน้านำ เดี๋ยว
ปลาว่าได้ตากเขา
เดี๋ยว หาหิวน้ำไปก่อน ต้องมากินแล้วแม่ลุงบ่กินบ่
กิน
เออให้ไอ้เข็มมาให้ เดี๋ยวทาหิวดี ลมก็ดี
ปลากุ้งปลานี่ว่า
มีป้าบ่ลุง มีอยู่บ่ ปลาคำว่าน้อยคันมีก็ได้ มาไป
ได้
อืม
เป็นก็บ่บก
อืม
เป็นหากับบกของได้เนี่ย
<laughs>
งอผู้ไปรับไปรับ
รอเก็บขึ้นไปเลยพี่น้อง ใครแล้วบัดนี้ยังเหลือแต่แถวใกล้ๆ แถวใกล้ๆก็
เดี๋ยวเด้อเอาเด้ออย่านะ
โดยขอบใจคือการช่วยเหลือกัน
มาแล้วได้รับรู้ผู้รับร่มกา อะไร
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
มุกให้ให้ลาย
ญาติพี่น้องกันช่วยเหลือกัน เจ้าซอยข่อยข่อยซอยเจ้า พอดีเก็บไล่ขึ้นไปเลยนี่
มาที่ขอบมันเลยยังเหลือแต่เพือง
อันนี้กับวังเช่านี่บ่เกี่ยวนะ
โอ้ย ว่าเกี่ยวเท่านี่นะ
ตัวนี้บ่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มัดหมดเลย มื้อเช้านี่ก็มัด จัดไป
มัดเขาเขียว
มัดข้าวเขียว สุดยอดเลย รถเฮาก็แรงขนาด หางยังอันนี้ เบิ่งเบิ่งพี่น้องรุ่นรุ่นได้นี่ หางลิงลม รุ่นรุ่นหางลิงลมนี่ ลิงลมนี่
อันตรายรถไฟล้ม
เอออันตรายได้ลิงลมนี่ แห้ง หางลิงลม เกี่ยวมือเช้าก็ลุยเลย โดยรถ คูโมต้าหางลิงลม จวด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  คนมัดจนบ่ทัน
มันเขาจะได้ลาก
คนมัดบ่ทัน
โอ้ยทุกคน
ไวเกินบ่ลุง
ไปแน่
จอดจอด รถเดียวหมดบ่ คันบ่หมดก็ เอาตัวนี้แล้วก็ขึ้นเนาะ
หันใจแน่ ขึ้นก่อน ก็ไปไหน
อีหยังลุง
เอาเที่ยวหนึ่งบ่
โดย
เดี๋ยวไม่ พูดให้ซะก่อน ให้แล้วให้นี่ก่อนมันมัดยาก
มันมัดยากกว่าลุง
มันบาดวัดมือเลย ออกมาเลย แล้วลงมา
<laughs> คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี